ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในโอกาสครบรอบ 35 ปีของท่าอากาศยานหาดใหญ่ท่านก็บอกเลยนะคะว่าพร้อมที่จะขับเคลื่อนเรื่องของเศรษฐกิจภาคใต้เพื่อจะก้าวเข้าสู่ปีที่ 36 อย่างมั่นคงค่ะยังอยู่ที่เรื่องของภาคการท่องเที่ยวค่ะตอนนี้ภาคการท่องเที่ยวเขาก็คาดหวังเรื่องของฟรีวีซ่าจีนอินเดียนะคะซึ่งภาคธุรกิจ ของท่องเที่ยวสงขลาเขาก็เห็นด้วยค่ะนโยบายที่ให้ฟรีวีซ่าอินเดียแล้วก็จีนหลังครม.รับตำแหน่งกระตุ้นการตัดสินใจการเดินทางเที่ยวไทยมากขึ้นค่ะ หลังจากนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีมีนโยบายเปิดฟรีวีซ่าประเทศจีนและอินเดียหวังส่งเสริมการท่องเที่ยวช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวหรือว่าไฮซีซั่นปลายปีนี้นายทรงชัยมุ่งประชิดชัยนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาในฐานะผู้ประกอบการนิวเอเชียทัวร์กล่าวว่าเห็นด้วยกับนโยบายกระตุ้นการท่องเที่ยวที่รัฐบาลชุดใหม่จะดำเนินการเนื่องจากที่ผ่านมาการขอวีซ่านักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็เกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นราคาขั้นตอนหรือว่าระยะเวลาที่ล่าช้านี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้นักท่องเที่ยวจีนและอินเดียเดินทางเข้ามาน้อยคาดหวังว่าการเปิดฟรีวีซ่าจีนอินเดียจะส่งผลให้นักท่องเที่ยวตัดสินใจเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้นหากเป็นไปได้ก็อยากให้พิจารณายกเลิกวีซ่าทุกประเทศเพื่อเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวจากหลากหลายประเทศเข้ามาท่องเที่ยวในไทยเพราะเชื่อว่าไม่มีทางไหนที่จะทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวได้เร็วเท่ากับการที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินำเงินเข้ามาใช้จ่ายในประเทศไทยค่ะ
ปีนี้เนี่ยนะถ้ารับทราบมาเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมันเข้ามาในประเทศเนี่ยมันน้อยน้อยทำไมถึงน้อยก็เนื่องจากว่า สาเหตุมันมาจากการขอวีซ่ามันค่อนข้างที่จะ ลำบากสักนิดหนึ่งขั้นตอนก็เยอะ การตรวจตราการจะออกมาแต่ละครั้งเนี่ยต้องใช้เวลาไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเนี่ยกรุ๊ปทัวร์ต่างๆเวลาขอวีซ่ามันก็ง่ายแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรา ไปเข้มงวดนะมันก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยปีนี้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยหดหายไปเยอะเลย นะครับ ทีนี้ก็อยากจะฝากทางรัฐบาลนะ เท่าที่รับทราบมาในท่านนายกก็ดีมีความต้องการที่จะ ผลักดันเรื่องปัญหาต่างๆนะว่าทำยังไงถึงจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยได้รับความสะดวก ผมคิดว่าน่าจะอันดับแรกน่าจะยกเลิกวีซ่า ยิ่งถ้าได้หลายๆประเทศมันก็ยิ่งดีผมก็เห็นด้วยนะที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะเข้าใจในเรื่องของเศรษฐกิจเข้าใจในเรื่องของรายได้ที่จะ เขาเรียกอะไร เข้ามาช่วยได้เร็วที่สุดมันไม่มีตัวอื่นแล้วนอกจาก ของการท่องเที่ยว
ทางด้านของผู้ประกอบอาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวแล้วก็การค้าขาย ก็มองว่านโยบายฟื้นฟูเศรษฐกิจฟรีวีซ่าจีนอินเดีย จะส่งผลดีในภาพรวมของประเทศ ที่ทำให้นักท่องเที่ยวจากสองตลาดใหญ่เข้ามาในไทย เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นตัว แต่ว่าหากมองในพื้นที่จังหวัดสงขลาอาจจะส่งผลไม่มากค่ะเนื่องจากว่าสงขลามีด่านพรมแดนเชื่อมต่อกับประเทศมาเลเซีย ดังนั้นนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มาจากมาเลเซีย สิงคโปร์ แล้วก็อินโดนีเซีย ส่วนจากประเทศอื่นๆ อย่างอินเดียหรือว่าจีนเนี่ยมีบ้างแต่ว่าค่อนข้างน้อยค่ะ ขณะที่บางกลุ่มก็มองว่านักท่องเที่ยวในจังหวัดสงขลาส่วนใหญ่มาจากมาเลเซีย ซึ่งถือว่าเป็นชาวต่างชาติที่สร้างรายได้จากการใช้จ่ายมากที่สุดเป็นอันดับต้นของประเทศไทย รองลงมาคือสิงคโปร์ แต่ว่าก็คาดหวังว่านโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจดังกล่าวเนี่ย เพราะว่าเมื่อมีนักท่องเที่ยวจากจีนและก็อินเดียเดินทางเข้ามามากขึ้น ก็อาจจะส่งผลให้การท่องเที่ยวในจังหวัดสงขลาดีขึ้นจากเดิมอย่างแน่นอนค่ะ
เมื่อก่อนหน้านี้2 วันคึกคักมาก เศรษฐกิจดี แต่หาดใหญ่อยู่ได้กับคนมาเลเซีย แล้วก็คนอิสลามมาเลเซีย คนอินเดียมาเลเซีย คนจีนแผ่นดินใหญ่ จีนแดงอะไรแทบจะไม่มีเลยค่ะ คือว่านักท่องเที่ยวมาหลากหลายแบบนี้ แม่ค้าก็ได้ขายของคึกคักค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ ค่ะ เห็นด้วยค่ะ เห็นด้วย
มันถ้าพูดถึงในภาพรวมก็โอเคละมันจะดีอยู่ ส่วนหนึ่งฮะแต่ว่าพูดถึงทางบ้านเราจริงๆก็มันไม่น่าจะมีผลเท่าไหร่ฮะเพราะทางนี้จะเป็นแขก ใกล้ บ้านใกล้เมืองเคียงมากกว่าอย่างพวกมาเลสิงคโปร์ที่จะมาเยอะกว่าอย่างพวกจีนพวกอินเดียนี่จะมาน้อยมากเลยครับผม
ก็พูดถึง ไอ้ก่อนมันจะเป็นมาเลอย่างเดียวใช่ไหมอ่ะเป็นมาเลอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขาผลักดันตรงนี้มาก็มันก็โอเคนะดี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 คือยิ่งดีกว่าเก่าอีกนิดนึงอ่ะ ก็ดีอะฮะมันกระตุ้นภาพรวมในประเทศก็ดีดีดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลยอ่ะพูดถึงครับผม แล้วผลพลอยได้ก็ คือเศรษฐกิจมันก็ พุ่งพรวงขึ้นอย่างเงี้ยมันก็โอเคอยู่
สำหรับพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ขณะนี้จะสังเกตได้ว่าปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวอินเดียเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ที่กำลังขยายตัวเติบโตเข้ามาท่องเที่ยวในอำเภอหาดใหญ่โดยจะเดินทางมากับกรุ๊ปทัวร์ของมาเลเซียเข้ามาเที่ยวพักกินในอำเภอหาดใหญ่สำหรับนักท่องเที่ยวชาวอินเดียมีกำลังซื้อสูงไม่ต่างกับกำลังซื้อของชาวมุสลิม ซึ่งจะส่งผลให้ธุรกิจการท่องเที่ยวที่อำเภอหาดใหญ่มีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะเพื่อก็ตามที่ผ่านมารัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยว มีการปรับลดเอกสารประกอบการยื่นขอการตรวจลงตราประเภทท่องเที่ยว พร้อมกับลดระยะเวลาการพิจารณาการตรวจลงตรา เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวไทย โดยเฉพาะจากกลุ่มนักท่องเที่ยวจีน จนตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในไทย มีจำนวนเพิ่มขึ้น ซึ่งก็เป็นไปตามการคาดการณ์นั่นเองค่ะ นี่นะคะก็ถือว่าเป็นนโยบายที่ภาคการท่องเที่ยวก็เห็นด้วยนะคะกับฟรีวีซ่า
ค่ะ อืม
ทั้งจีนแล้วก็อินเดีย
ใช่
นะคะในการรองรับนักท่องเที่ยวจีนแล้วก็อินเดียที่จะเดินทางเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะถึงแม้ว่าในจังหวัดสงขลาเนี่ยเราจะต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียสมัครว่าแต่ว่าถ้ามีนโยบายนี้ก็อาจจะมีจากจีนอินเดียเข้ามาเที่ยวในสงขลามากขึ้นด้วยก็ได้นะคะ
มาเล